สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องเส้นขนานและรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก่อนอื่นก่อนเข้าบทเรียนเนี่ยเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ บทนิยามของเส้นขนานจำได้ไหมคะ เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นไม่ตัดกันนะคะ ก็คือจะขนานกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่มีทางตัดกันแน่นอน ทฤษฎีบทของเส้นขนานนะคะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันแล้วระยะห่างระหว่างเส้นตรงคู่นั้นจะเท่ากันเสมอนะคะ ก็คือดูจากรูปนี้เนาะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันแสดงว่าระยะห่างเนี่ยมันจะเท่ากันเสมอ ก็คือเราจะลากจากจุดหนึ่งบนเส้นหนึ่งมาตั้งฉากกับจุดหนึ่งบนเส้นหนึ่งเราเรียกว่าระยะห่างตรงนี้นะคะ อ่า ก็จะได้เท่ากันเนาะ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน ก็ต่อเมื่อมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนะคะ อ่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้จะขนานกัน แสดงว่ามุมหนึ่งกับมุมสี่ก็ต้องเท่ากัน แล้วก็มุมสองกับมุมสามก็ต้องเท่ากัน เพราะว่าเป็นมุมแย้งเนาะ อ่า เส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งที่ขนานกัน แล้วมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ย แล้วก็อยู่ตรงข้ามกันของเส้นตัดเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะคะ ก็คือ ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน แล้วมีเส้นตรงเส้นหนึ่งมาตัดตรงนี้ มุมสี่และมุมหกจะมีขนาดเท่ากัน เพราะว่ามุมสี่เนี่ยเป็นมุมภายใน แล้วก็มุมหกเป็นมุมภายนอก ที่อยู่ตรงข้ามแล้วก็อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ดังนั้นมุมสามกับมุมห้าก็จะเท่ากันเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า เรามาดูผลรวมของขนาดมุมภายในรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ จากรูปนี้เนาะ เราจะใช้สมบัติของเส้นขนาน หาผลรวมของขนาดของมุมทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กำหนดให้เส้นตรง บี ซี ขนานกับเส้นตรง ดี อี นะคะ เราจะเห็นว่ามุมสี่ มุมหนึ่ง มุมห้าเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันก็คือ อ่า มันรวมกันเท่ากับมุมตรง ซึ่งมุมตรงมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อ่า เราก็จะเห็นว่ามุมสองกับมุมสี่เนี่ยเป็นมุมแย้งกัน แล้วก็เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน อ่า จำทฤษฎีบทได้ไหมคะ แสดงว่ามุมสองกับมุมสี่ต้องมีขนาดเท่ากัน อ่า มุมสามกับมุมห้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นมุมแย้งกันเนาะ อ่า จากนั้นเราต้องการหาขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนาะ ก็จะได้มุมหนึ่งบวกมุมสองบวกมุมสามเนี่ย อ้าว เราก็สามารถนำมุมสองไปแทนในสมการตรงนี้ได้ แล้วก็มุมสามไปแทนในสมการตรงนี้ได้เนาะ ก็จะได้เป็นสมการตรงนี้ เป็นสมการที่เราต้องการหานะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า จาก จากที่เราพิสูจน์ในข้อที่แล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นไปตามทฤษฎีบททางเรขาคณิตก็คือ ขนาดของมุมภายในทั้งสามของรูปสามเหลี่ยม จะรวมกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้เขาให้เราหาค่า x ซึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ อ่า เราจะเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมมาให้ แสดงว่าขนาดของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นเราก็สร้างสมการมาเลยเนาะ จะได้มุม A B C บวกมุม B A C แล้วก็บวกมุม A C B นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่าเป็นขนาดภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่า จากนั้นเราจะเห็นว่ามุม A B C เนี่ยมีขนาด สามสิบแปด องศา ยี่สิบแปด องศานะคะ แล้วก็มุม B A C มีขนาด สามสิบแปด องศานะคะ อ่า เราก็จะนำไปแทนค่าตรงนี้เลยนะ จากนั้นเราก็จะได้สมการมาว่า ยี่สิบแปด องศาบวก สามสิบแปด องศาบวกมุม A C B เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ให้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะ จากนั้นเราจะเห็นว่ามุม A C B เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับมุม x ที่เราต้องการหาก็คือ สองมุมนี้มันจะรวมกันเป็นมุมตรง ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราก็เขียนขึ้นมาเป็นสมการแล้วก็ให้เป็นสมการที่สองนะคะ จากนั้นจะเห็นว่าสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน ดังนั้นสมการฝั่งนี้มันก็ต้องเท่ากันนะคะ จะได้ว่า ยี่สิบแปด องศาบวก สามสิบแปด องศาบวกมุม A C B เท่ากับ x บวกมุม A C B นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามุม A C B เนี่ยมันเท่ากันนะคะ ดังนั้นมุม x ก็ต้องเท่ากับมุมนี้เนาะ ซึ่งมุมนี้ก็คือ ยี่สิบแปด บวก สามสิบแปด ซึ่งมีขนาดเท่ากับ หกสิบหก องศา ดังนั้น x เนี่ยก็จะเท่ากับ หกสิบหก องศานะคะ เป็นไปตามทฤษฎีบทที่บอกว่า ถ้าต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป มุมภายนอกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาดมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนะคะ นี่ ดัง ดังเช่นรูปตรงนี้เลยเนาะ อ่า วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กลับไปทบทวนความรู้กันใหม่นะ บ๊ายบาย